หลายคนบอกว่าโปรโมทว่าจะไม่โปรโมทแต่ว่าสื่อทุกสื่อโปรโมทออกไปว่าเรื่องนี้นะครับผลงานที่เคลมว่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายของเอ่อ Miyazaki Hayao จะเป็นเรื่องสุดท้ายและจะไม่โปรโมทแล้วทุกสื่อก็จะพูดพ้องกันว่าเรื่องนี้แม่งจะไม่โปรโมทไม่โปรโมทไม่โปรโมทนะครับ นะก็วงเล็บในใจว่า
สุดยอด
ก็มันก็คือโปรโมทแหละแต่มันก็ใช้เขาเรียกว่าโปรโมทมุมกลับไงเขาเลยบอกไม่ใช่มันคือ อะไรนะเป็น tactic ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ
เอ๊ะ หรือว่าแกอัจฉริยะมาก ไอ้ ไอ้ tactic ที่ว่าเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของแกก็เป็น tactic ด้วยวะ
จริงๆก็เป็นแท็กติกที่ใช้ที่ใช้มานานแล้วแหละนะครับไอ้เรื่องสุดท้ายของเขาเนี่ยนะแต่ว่า
ตอนนี้เพิ่งมาเริ่มคิด เออ ก็เลยนั่น ก็เลยบอกรอบนี้กลัวจะไม่ขลัง
อืม แต่ว่ารอบนี้รอบนี้บอกก่อนเห็นอันนี้จากข่าวอีกเลยเหมือนกันนะคือข่าวก็บอกมาว่าเอ่อ
อืม
จริงๆฮายาโอะไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจะแบบเอ้ยจะไม่โปรโมทแต่อันนี้คือประมาณว่า พี อาร์ นะฮะ พี อาร์ ของค่ายแล้วก็
อืม
พี อาร์ ของค่ายเนี่ยแบบเฮ้ยเรามาเวนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกแบบเมื่อผู้ทางผู้กำกับก็แบบว่าเฮ้ยจะดีเหรอจะดีเหรอเนี่ยมันแบบเฮ้ยอีกแบบอีกเดือนนึงจะจะไม่จะไม่อะไรหน่อยเหรออะไรเงี้ยแต่เขามองว่าวิธีนี้แหละแม่ง work แล้วแม่งก็ work จริงๆเออ
อืม เชดโด้
คุณดูอ่ะขอโทษที ลงมาต่ำไปนิดนึงอ่ะอ่ะนี่นะครับคือ
อือ
Box Office ของญี่ปุ่นสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็คือหนังที่เข้าตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเรียกว่านับยอดสามวันแรกอืมของหนังที่เข้าใหม่คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเอาแบบเร็วๆแล้วกันเร็วๆแล้วกันก็คือ
อืม
คิมิตาจิวาโดอิคิรุคะหรือก็คือถ้าแปลไทยก็คือพวกพวกแกอยู่กันยังไงพวกแกใช้ชีวิตยังไงอ่ะเราเรียกว่างี้แล้วกันพวกนายใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ
อืม อืม
ซึ่งบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ไปดูไม่ว่างนะครับแล้วก็
อืม อืม
บอกก่อนเลยออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่ใช่แฟนผลงานผู้กำกับฮายาโอะขนาดนั้นก็เลยแบบว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆนะครับ ผู้คนไม่รู้อะไรเลยแล้วผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยด้วยว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่ได้ยินว่า
<laughs> ม่อนก็ไม่รู้อะไรเลย
ได้ยินว่ามันสร้างมาจากนิยายอืมดังนั้นแปลว่าเราจะไม่จะไม่รู้
อา
story เลยหรืออะไรเลย ไม่ใช่ขนาดนั้นเราสามารถไปเช็คได้ว่านิยายต้นฉบับมันเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
อืม โอ้โฮ
อืมแต่ที่แน่นอนก็คือคนที่ไม่ได้ตามอะไรอะไรละเอียดเนี่ยก็จะเห็นแต่ภาพปกคือไอ้ไอ้นกหน้าตาประหลาดประหลาดตรงนี้แล้วก็เทคตรงนี้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นไวรัลที่ชาวเน็ต ทวิตเตอร์ ไปล้อเลียนสารพัดต่างๆนานาคือเติมขาเติมแขนเติมใส่ป้ายนู่นนั่นนี่ก็คือเป็นมุกต่างๆนานาไปซึ่งอันนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่เห็นมันชัดเจนแล้วครับว่าการไม่โปรโมทของเขานะฮะที่เอ่อโตโฮเข้าฉายสามร้อยแปดสิบห้าโรงทั่วญี่ปุ่นเนี่ยมันฟาดอันดับหนึ่งของ
ประชาสัมพันธ์อีกแบบ
Box Office ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
อืม อย่างสวยงามด้วยนะ เพราะว่าเอ่อ
อืม ใช่
เรื่องก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเอ่ออินเดียนาโจนส์ครับ ไอ้ภาคที่ห้าใช่ป่ะ ภาคที่ห้าใช่ไหม
อืม อืม
น่าจะห้าเนาะเออ
อืม อืม
อยู่อันดับหนึ่งของ Box Office เนี่ย ติดต่อกันมาสามสัปดาห์นะครับ แล้วก็เพิ่งหลุดมาอยู่อันดับสองเนี่ย
อืม
โดนเขี่ยตกลงมาเนี่ย
อืม
ก็เป็นสัปดาห์แรกที่ที่หลุดตกอันดับจากที่หนึ่งนะครับ
อืม
ก็นะ ก็ไม่เป็นไร ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนว่าผมจะข้าม <laughs> นะ เพราะว่าผมดูแบบเออเห็นก็
อืม สัญญาณไม่ดีด้วยเปล่า?
เออได้ยินสัญญาณไม่ดีแล้วก็เออไม่เป็นไรแล้วกันนะข้ามๆคือผม
อืม
ผมไม่ได้ดูอินเดียนาโจนในโรงมาตั้งแต่ภาคที่แล้ว แล้วก็เลยแบบเออเฉยๆนะอ่ะต่อไปก็คืออันนี้โกโตบุนโนะฮานาโยเมะอ่าอินฟินิตี้ก็แฝดห้านะครับ
อืม ก็ว่ากันไปเออ เจ้าสาวผมแฝดห้า อืม
นะก็สตาร์ทที่อันดับสามนะครับ ด้วยโรงฉายแค่เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดโรงนะฮะก็คือน้อยกว่าหนังใหญ่ๆทั่วไปเนี่ย
อืม
สามสี่เท่าเลย
โอ้โฮ แต่ว่าแฟนแฟน แฟนแกเหนียวเน่า
อืม
แน่นจริง ๆ โกโทบุนโนะ
นะ
ฮานาโยเมะ เนี่ย โอ้โฮ ตั้งแต่ทีวีแล้ว
นะ เนาะ
สุดยอด
อืม
อืม
ก็อันนี้เข้าฉายสัปดาห์แรกจริงเข้าก็คือเข้าพร้อมกันกับไอคิมิทาจิวาโดอิคิรุคะของฮายาโอะเลยนะครับ
อืม อืม
ก็คือฟาดมาที่อันดับสามเนาะ
อืม
อ่ะอันที่ใช้ที่สี่ครับผมก็คือเอ่ออันดับสี่ก็คือโตเกียวรีเวนเจอร์
โตกิ Tokyo Revengers
live action ภาคสองนะครับเอ่อจิโนะฮาโลวีนเฮนเอ่อเคสเซนนะครับ
เออ ภาคสอง ครึ่งหลัง
ก็คือแบบว่าอะไรนะศึกเลือดแห่งอะไรฮาโลวีนสีเลือดบทตัดสินผมผมไม่รู้เนื้อเรื่องไม่เป็นไร
อืม ใช่ครึ่งหลัง ครึ่งหลัง
นะก็ว่าง่ายๆก็คือเอ่อฉายมาเป็นสัปดาห์ที่สามครับแล้วก็เพิ่งหลุดจากอันดับสองมาเป็นอันดับสี่นะฮะก็
อืม เดี๋ยวก็รอดูว่าจะอยู่หลาย
โอเค อืม
กี่สัปดาห์ เพราะว่าหนัง Tokyo Revengers อะ
อืม
อืม จะอยู่วน ๆ อย่างเงี้ย หมายถึงภาคที่แล้วนะ
อืมอืมอืม
จิโนะ ว ฮาโลวีนเนี่ย ตอนภาคแรกอะก็วนอยู่
อ่า
หนึ่งถึงสิบ เนี่ยหลายสัปดาห์อยู่เออ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ขึ้นไปขึ้นมานั่นแหละ <chuckles> รอดู รอดูว่าภาคนี้จะเป็นเหมือนภาคที่แล้วไหมอันดับ
อืม ครับ
ห้า ก็ โอ้โฮ หน้าด้านน่าทน
อันดับห้าคือต้องบอกเลยว่าคือ เอ็ม วี พี ตัวจริงก็คือ
เออ
Super Mario Bros.
ว่าที่หนังแห่งปี
The Movie นะฮะคือเข้า
หมายถึงในแง่รายได้นะ
ใช่เข้าฉายมาแล้วสิบสองสัปดาห์ครับหรือก็คือสามเดือนเต็มๆนะฮะยังอยู่อันดับห้าอย่างเหนียวแน่นก็คือเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดจะแทบไม่เคยหลุดจาก top ห้าเลย
อืมใช่
หรือเต็มที่ก็คือไม่เคยชัวร์ๆคือไม่หลุดไม่หลุดจาก
หก
top สิบแน่นอนอืม
อืม
แต่เหนียวแน่นที่ประมาณ top ห้าเนี่ยอย่างยาวนานครับก็คือไงล่ะนี่คือ เอ็ม วี พี สุดๆนะครับแล้วก็อันดับที่หกครับอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะไม่ยอมรับกันเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องก็ต้องยอมรับความจริงเนาะว่าคนญี่ปุ่นแม่งชอบเรื่องนี้ว่ะ Little Mermaid ฮะ
<chuckles>
Little Mermaid บอกเลยว่าเอ่อฉายมาหกสัปดาห์แล้วครับแล้วก็ยังไม่หลุดจาก top สิบแล้วที่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ดิที่น่าสนใจที่สุดก็คือเป็นครั้งแรกด้วยที่เพิ่งหลุดจาก
อา
top ห้าด้วยซ้ำอืม
อืม
คือ
ก็ต้องรอดูต่อว่ามันจะอยู่ วนอยู่เท่านี้หรือจะลงไปเลย ก็ ก็เป็นไปได้
อ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันคือเอาเป็นว่า Little Mermaid นะครับที่เอ่ออะไรนะได้รอบฉาย IMAX เอยอะไรเอยถือว่าแบบยืนยืนลงมาค่อนข้างแบบอันดับดีด้วยแล้วก็รอบฉายยังเยอะอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ถือว่าเพิ่งลงมาเพิ่งลงมาจากอันดับสี่มาอันดับหกเป็นครั้งแรกนะครับคือเพิ่งหลุด top five เป็นครั้งแรกด้วย ก็ถือว่าเออ อ่ามาแรงแล้วก็คนญี่ปุ่นชอบดูกันมากกว่าที่เราคิดอืมคือหลายคนอาจจะถมถุยกันเนาะซึ่งก็แล้วแต่นะแล้วแต่ละกันแต่ว่าเอาเป็นว่าก็ เอาเป็นว่าในญี่ปุ่นมันขายได้นะครับ
อืม อืม
อืมอ่าส่วนอันดับที่อะไรนะอันดับที่เจ็ดนะครับผมโคคังอุโซนิกิเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเรื่องอะไรนะแต่ว่าก็เป็นแบบเอออ่าภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะฮะจากอ่ามัตสึมุระไอ้มัตสึอะไรนะมัตสึมัตสึทาเกะขอโทษมัตสึมุระอะไรนะมัตสึทาเกะนะฮะ
อืม เออกลัว กลัวเหมือนกันว่า Matsutake อ่านว่า Matsutake หรือเปล่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ม Matsutake เลยเหรอวะ
เมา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 เออมัตสึทาเกะนะครับจากค่ายค่ายอะไรไม่รู้เหมือนกันผมไม่ไม่มั่นใจนะครับ
<chuckles> Matsutake เลยเหรอ เออ ไม่คุ้นเลย
ก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับซึ่งเข้ามาอยู่เอ่อฉายสัปดาห์ที่สองนะครับแต่ตกจากอันดับสามมาอันดับเจ็ดเลยก็คิดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะลงไปอยู่
อืม
เก้าสิบแล้วหรืออาจจะหลุด top สิบแล้วก็ได้สไตล์นี้ก็ปกติครับปกติคือหนังญี่ปุ่นที่แบบว่าไม่ใช่หนังฟอร์มยักษ์ไม่ใช่หนังแบบโปรโมทอะไรมากมายคือผมเพิ่งจะเห็นการโปรโมทเรื่องนี้ ตรงนี้แหละก็แบบอ๋อมีเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรนะ
อือ ๆ
เอ่ออีกเรื่องนึงนะที่ต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งใน เอ็ม วี พี เหมือนกันก็คือมึงฉายมาเก้าสัปดาห์แล้วนะครับกับ
อืม
Idolish เซเว่น นะครับเป็นไลฟ์ฉายโรง
อืม
อยู่มาเก้าสัปดาห์แล้วนะแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ใน top สิบนะครับคือตอนนี้เพิ่งลงจากอันดับเจ็ดมาอันดับแปดนะซึ่งก็
ยังดูบ่อย
fangirl ก็เยอะแน่นอน
สาว ๆอยากอืม สาว ๆ อยากไปดูก็ดู ตอนนี้ยังไม่มี Blu ไม่เข้าใจว่ายังไม่มี Blu-ray <chuckles> ถ้าอยากดูก็เข้าโรงหนังอย่างเดียว
เนาะ
ก็ เออ อยากดูก็เข้าโรง อยากดูก็เข้าโรง
เนาะ
ไปเรื่อย
เออ
ๆ ปั่นไปเรื่อย ๆ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ แต่ถ้าเกิดเพลงเขาไม่ ไม่ ไม่ดีระดับหนึ่ง ภาพไม่แบบ อุ อุ โดคิโดคิ ก็ ก็ไม่ไปดูกันหรอก ก็ ก็น่าสนใจ ก็น่าสนใจ
เนาะ อืม
เออ
อ่ะโอเค
อืม
ต่อไปครับก็คืออังอังปังแมน The Movie ฮะก็ ก็
Roburi Tobo
เออโรโบลี่โต
Hamoka Presents
โปกะโปกะ present โตก็คือแบบว่าอะไรนะโรโบลี่กับเอ่อของขวัญอันอบอุ่นเออเรียกว่างี้แล้วกันนะว่าถ้าจะหนังน่ารักน่ารักขาย
อืม
family ก็ฉายมาสามสัปดาห์แล้วครับเพิ่งตกมาที่อันดับเอ่อจากหกมาอันดับเก้านะก็เรียกว่าก็จับกลุ่มน่าจะ
อืม
family แบบไม่หวือหวามากนะก็โอเคผ่านไป
อืมอันปังแมนก็เป็น นับเป็นการ์ตูนทีวีที่เรตติงสูงมาก
อืม
ๆ เรื่องหนึ่งของญี่ปุ่น
อืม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 
อยู่ตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังสูงอยู่
เนาะก็เป็น
อืมๆ
character หนึ่งที่
ถึงแม้ในไทยจะไม่เข้ามาให้ดูตั้งนานแล้ว <chuckles>
เป็นน่าจะเป็นหนึ่งใน character ที่อมตะมากๆตัวหนึ่งนะฮะของญี่ปุ่นเนาะอ่าแล้วก็โอเคอันดับสิบนะครับไคบุสึครับผมหนังแนวแบบ
อืม
mystery สยองขวัญสยองขวัญปะวะจำได้ว่า mystery ประมาณนั้นนะฮะผม
เห็นว่าคัน มัน มัน ส มันนั่น มัน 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 เอ่อ คล้าย ๆ นะ มันทำ มันทำตลาดแบบว่าเป็น suspense
เออเออเออมีมีความ mystery suspense ประมาณนั้นนะครับฉายมาสัปเจ็ดสัปดาห์แล้วก็ลงมาอันดับสิบแล้วคิดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะหลุด
เป็นลึกลับสอบสวนอืม อือๆ
top สิบไปแล้วอืมก็
อืม
ก็ตามนี้นะครับผมสำหรับ
อา
Box Office ตอนนี้ถือว่าถือว่าหนังพ่วงกับฮายาโอะมาแรงมากนะแต่ว่า
ดู อืม
จะได้ดูไหมอะไรอย่างนี้อันนี้อันนี้อาจจะอาจจะไม่ต้องรอช่องผมนะ เพราะผมไม่รู้จะว่างดูไหมเออ ไม่เป็นไรแล้วกันเพราะว่า
ฮายาโอะ
นะสัปดาห์หน้าเราก็มีมีมี
เดาไม่ถูกเพราะ เพราะพี่แกนั่น พี่แกไม่มี Synopsis อะไรมาให้เลย
อืม
ต้องไปดูนิยาย แล้วผมไม่ไปดูนิยายเนี่ยสิ
อืมแล้วเอาอย่างที่บอกว่าส่วนตัวผมเองอะ
เออ
taste พ่วงกับฮายาโอะแม่งไม่ใช่ taste ผมว่ะอันนี้จริงๆนะเอาตรงๆก็คือ
อืม
ในบรรดาทุกๆเรื่องที่ผมดูมานะแทบทุกเรื่องที่ผมดูมาเนี่ยผมชอบคือเอ่อโตโตโร่นะฮะอ่า อะไรดีวะสุสานหิ่งห้อยถือว่าชอบไหมเรียกว่าเป็นหนังที่ผมชมว่าหนังดีแต่ผมไม่อยากดูซ้ำอืม
อืมก็ก็เรื่องปกติ
อันนึง
<chuckles> ปราสาทหิ่งห้อย
อ่า
ใช่ คนเป็นอย่างงั้น
เออแล้วก็อีกอันนึงก็ที่ที่ค่อนข้างผมชอบ
เออ
art style แต่ผมขี้เกียจดูซ้ำเหมือนกันก็คือเจ้าหญิงคางูยะ เออ เออ
เออ เหมือนกัน ดู สอง รอบ แล้วก็ไม่เคยดูต่อเลย
เออคือผมดูโรงด้วยนะเจ้าหญิงคางูยะเนี่ยเออจำได้ว่าดูโรงเลยแล้วแบบว่า
ดู ดู ดูดู Blu-ray ไม่ได้ไปดูรอบ
วู้
Netflix ดู Blu-ray สอง รอบ ดูรอบแรกแล้วยังบางจุดยังงง
อืมอืม อ่าอ่า
ๆ ก็เลยมาดูรอบ สอง แล้วก็หลังจบสอง
อ่าอ่าอ่า
รอบนั้นก็ไม่ได้ดูเลย เออ
อืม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  ซึ่งก็ถ้าถามว่าแบบเออเราดูแล้วเรา happy อะไรที่สุดผมน่าจะชอบโตโตโร่ที่สุดนะรู้สึกจะอย่างนั้นอืมแต่ว่าเรื่องอื่นผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นว่ะจริงๆนะอันนี้อันนี้อันนี้ขออภัยสำหรับแฟนๆ Ghibli นะคือผมแบบ
<laughs> ไม่เป็นไร เข้าใจ คือมันหลายคน ถ้าเกิดแบบดูจริง ๆ อะ หลาย ต่างคนต่างชอบจริง ๆ เว้ย
อืม
คืออย่างผมอะ Whisper of the Heart นี่ผม ยี่สิบ รอบไปแล้วนะ
โอ้ โอเคโอเคนะ
เออแบบดูไปแม่งเส้นตรง ไอ้ ไอ้เหี้ย Spirited Away นี่กู สิบ รอบแล้วอะ
อืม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 
<chuckles> อะไรอย่างงี้ เออแต่
นะ
แต่ แต่ ป ประมาณนี้ แต่ก็ แต่ก็เรื่องปกติ เพราะคนชอบ น้องผมแม่งก็ดู Totoro ยี่สิบ กว่ารอบเหมือนกัน
เนาะ เออ
เออ ก็ชอบ ก็ดูอยู่นั่นแหละ ดูจนกว่าจะเปื่อยไปข้างหนึ่ง
นะ อ่ะโอเคโอเคอ่ะ